แล้วอีกบ่
สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ 28 พฤษภาคม
พอกัน
2568 นะครับมื้อนี้เขามา
พอแล้ว
รัวครัว สารวัตรป๊อกนะครับ หรือผู้กองป๊อกเนี่ยกำลังผัดกะเพรา ผัดกะเพราอันนี้เป็นกะเพราเครื่องในนะครับเด้อเครื่องในไก่บ่ โอ้เป็นตาแซ่บนะปาทีโท เบิ่งกันนะ อันนี้เป็นผู้ซอยใหม่บ่นี่ <laughs> ผู้ซอยกุ๊กมาใหม่เด้อบ่นี่ปูนกุ๊ก
จ้า ฝึกงานฝึกงาน
กุ๊กแท้ๆคือสารวัตรป๊อกนี่ครับเอาไทยเบิ่งได้อนี่อันนี้เป็นกะเพราเครื่องในครับ โอ้เป็นตาแซ่บไปดีได้เนี่ย
แม่
35 บาทนะครับจานละ35 บาท
เข้าละไปมองเข้าละ
นี่ ใบกะเพราเลยครับใบกะเพรา
ได้เลยได้เลย
เตรียมสดๆนะครับสดทุกวัน
ดูหม้อหุงข้าวยักษ์
นะครับทุกวันบ่มีข้างร้านไอ้โอ้เป็นอันนี้เป็นหม้อหุงข้าว
ค่ะ
อันนี้หม้อหุงข้าวนะครับหม้อหุงข้าวยักษ์ <laughs> สำหรับยักษ์กินมันใหญ่ โอ้ข้าวคือหอมแต่ข้าวมะลิเนาะ
แม่นเขาวงเฮาอีกละ
ข้าวเขาวงถือว่าแซ่บแล้วครับข้าวเขาวง
อันดับหนึ่งของประเทศ
อันดับหนึ่งของประเทศไทย นะครับเดี๋ยวเบื้องหน้าเจ้าของกิจการครับโรง ครัว สารวัตรป๊อกหรือจ่าป๊อกนี่
เอาอันนี้ เอาไว้ไปแล้ว
เอ้านี่กำลังกัน เตรียมหมูกรอบนะครับเพื่อจะผัดกะเพรานะครับเด้อ มื้อนี้เตรียมผัดกะเพราเพื่อไป ขายอยู่โรงอาหาร
ส่วนท้ายค่อยยังว่า
โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิไล อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องอยากกินแบบ ทุ่งมือนะครับตอนเที่ยงเนาะ
อืม
ตอนเที่ยงนะครับ ที่ได้กินที่นี่เตรียมนะครับเตรียมสดๆนะครับเป็นห้องอาหารเป็นหมองเตรียมอาหารโล่งๆเลยครับปลอดภัยไร้กังวลนะครับถือว่า สะอาดสะอ้านนะครับ กินได้นี่เบิ้งหมูก็ได้ครับสะอาดจะได้หมูจะแซ่บอันนี้เอิ้นหมูกรอบด้วยครับนี่ หมูกรอบกำลังซอยนะครับ ลงมือเองนะครับ สารวัตรป๊อกหรือผู้กองป๊อกสิลงมือเอง เฮ็ดเองครับแต่ว่าก็มีผู้ช่วยอยู่ แต่ว่าสูตรนี่เป็นสูตรของสารวัตรป๊อกสิแซ่บ นี่ครับอันนี้เป็นหมูกรอบที่ซอยแล้วเพื่อเตรียมผัดกะเพราบ่
แม่น
กินซื่อๆก็ได้ตัวนี้มั้ง เป็นแต่แซ่บเลยกินซื่อๆกินเฉยๆไม่ต้องใส่อะไรเลย มันกรอบ
อืมมันกรอบ
เป็นแต่แซ่บครับเนาะ เมนูแต่ละมื้อนี่เปลี่ยนไปแม่นบ่
เปลี่ยนอยู่
เปลี่ยน แต่ว่าสิหลักคือกะเพราบ่
แม่นกะเพราหมูกรอบ
โอ้เป็นกะเพราหมูกรอบ
อาหารยอดนิยม
signature นี่บ่
ฮะ
signature
เมนู
อันนี้สิผัดอีกบ่นี่
ยอดนิยมผัดกะเพราหมูกรอบ
โอ้ กะเพราหมูกรอบบ่บัดโอ้กะเพราหมูกรอบเนาะบัด
ข้าว จ้ะเสร็จแล้ว
เมื่อกี้กะเพราเครื่องในไก่
เสร็จแล้วสับเสร็จแล้ว
นะครับเอาพี่น้องอยากได้เด้อสั่งได้ครับ สั่งได้ทำข้าวกล่องได้นะครับเป็นการเป็นงาน นะครับครัวจ่าป๊อกนะครับถือว่า
ได้แล้วบอก
อร่อยสะอาดปลอดภัย นะครับ เดี๋ยวนี้สิเฮ็ดขายประจำอยู่โรงอาหาร โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิไลอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับขายตอนเที่ยง พี่น้องอยากกินมาเลยครับตอนเที่ยง บ่แม่นเที่ยงเนาะ5 โมงกว่าๆนี่เนาะ บ่แม่นนักเรียนก็กินได้แม่นบ่ <laughs> ได้คือเขา
เดี๋ยว
กันแม่นผู้ปกครองหรือผู้ใดก็ตามอยากกินแซ่บๆนะครับ เขามา
เดี๋ยว
โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิไลเขาวงอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เฮ็ดขายให้นักเรียนแต่ว่า คนทั่วไปเขามาก็กินได้คือเก่านะครับ35 บาทนะครับ เริ่มต้น นะครับ เริ่มต้นที่35 บาทนี่
อีน้อยนึงดิ
หน่อยเด้อ
เริ่มต้นที่35บาท
พอพอพอ
ถือว่าถูก
พอครับ
นี่ลงนะครับอ๋อนี่วิธีผัดกะเพราหมูกรอบเบิ่งตะก่อนนี่ผู้ซอย เบิ่งหน่อยนะจ๊ะปอกลงมือนะครับแต่ว่าที่มีผู้ช่วยนี่เขาก็มานะครับนี่
ก็มีแต่เฉพาะแต่น้ำมัน
ผู้ซอยนี่มาน้ำผม
น้ำมัน น้อยเนาะ อืมพัดที่
แล้วพ่อ
ก่อน
โอ้โห
พอดี
นี่
เอาอย่างไร อันนี้
อันนี้ประกอบด้วยพริกกับหยังกระเทียมบ่
แม่น
พริกกระเทียม เป็นเครื่อง ปรุงรสเนาะ เครื่องปรุงรส
เชฟกระทะบิน บ่แม่นเชฟกระทะห้างเด้เชฟกระทะบิน
เมืองเมือง
เฮ็ดแล้วกระทะนี่โยนอยู่บ่
เพราะว่าแต่โยนกันดึกถิ่นแล้วแหละ
ดึกสิเลย กันบ่โยนมันบ่ดัง
แม่น
นี่
signature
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 อันนี้ก็หมูกรอบด้วยครับกะเพราหมูกรอบเอาเบิ่งเลยเบิ่งผู้กองนะครับ นี่ผู้กองเจ้าของ ห้องอาหารเจ้ากองครัว
มันแล้วอยู่ก็
หมูกรอบสิต้มสุกแล้วก่อนแม่นบ่
หลายขั้นหลายตอน
โอ้หลายขั้นหลายตอน
เออ
หลายขั้นหลายตอนเพื่อสิมาผัดได้
แม่น
เพราะนั้นความสุกความหยังนี่ปลอดภัยเลย
สุกแล้วสุกอีก
สุกแล้วสุกอีก <laughs> ต้ม อบ
เออทอด
สุดท้ายคือผัด
เออทอด
สุกแล้วทอดทอดก็มีบ่
แม่น
เอา ทอดแล้วจังมาผัด
มาปรุงอีก
มาปรุงอีก สุกแล้วสุกอีก double สุก
มื้อหน้าเอาซื้อมาเอาแจกอย่างเนาะ
พี่น้องกินสิปลอดภัย นักเรียนกินนี่ปลอดภัยแซ่บ
แกงไม้ไปลาบข้าวขายแบบไม่ได้ไม่ได้ขาย
หมดซุมื้อเนาะ
คือกัน
ครับแม่น
แม่นบ่ บ่ค้างร้าน
ย่าหน่อยไปขายอยู่เพราะว่าเด็กน้อยมันต้องมากินอยู่เฮิรน
หมดทุกวันนะครับนี่
นี่คู่ก่อนเลยต้นหน่อยด้วย
หมดทุกวันบ่ค้างร้านเด้อ เป็นของสดใหม่ทั้งหมดครับ
น้อยเขามีกินผัก
เนื้อหมูก็สดใหม่
ผู้นั่นกิน
น้ำมันหอย
เนื้อหมูสดใหม่ผักก็สดๆเด้อนะกะเพรา นี่
น้ำตาลน้ำเตยไม่ใช่เหรอ เพิ่นแล้วอะไรเนาะเพิ่นของบ่ได้เท่าหลาย
คำซิมเบื้องแล้วก็คำซิมมาแล้วก็เสื้ออีกก็ได้
ปิดบอกไฟ
เอานี่ ใส่กะเพราไปแล้วครับ ใส่กะเพรานี่บ่หึงมันบ่ ต้องปรุงแล้วมันบ่ ผัดจะข้าวด้วยผัดกะเพรา
ปิดนะ
กะเพราหมูกรอบนะครับเอาผู้ซอยเพิ่นที่ถามซะก่อนว่าปิดได้บ่ <laughs> เพราะว่าผู้ปรุงนี่คือ สารวัตรป็อกนี่ โอ้เป็นตาแซ่บครับเนาะ
จืดจังหน่อยพอละ
พอดีพอดี
พอดี
เสื้อผ้านี่
เอา
เก่ามัน
มาบัดนี้
ถ้ามันชุกเลยสิ
บัดนี้สิเบิ่งท่าโยนก็โยนกระทะนั่นนะ
เอาย้ำเฮามาอีกย้ำเฮามาอีก
แต่เบิ่งเด้อครับเพิ่นสิโยนกระทะอยู่บ่
เอากวาดลง
เอิบเอิบเอามีจังหวะอยู่
มีละโยน
เออชึบ โอ้
เดี๋ยวได้เอาเครื่องปรุงมาลงด้วย
นี่ โอ้เป็นตาแซ่บเนาะ หมดทุกมื้อนะครับเด้อขายให้นักเรียนโรงเรียนกาญจนาภิเษกไปเลย
โยนเลย
<laughs> สิโยนกระทะอยู่บ่ วึบโอ้ไปเลยครับเอาเป็นไห้ก็เซฟกระทะบิน <laughs> โอ้เป็นตาแซ่บ35 บาทถือว่าถูกครับขายนักเรียน แต่ว่าพี่น้องมากินได้คือกันครับบ่แม่นแต่นักเรียน เอา สั่งได้ เฮ็ดข้าวกล่องก็ได้เด้อเอานี่เฮ็ดแล้วสิปิดไว้สิครับใส่ มีแนวโอ้มี ฟิล์มเขาเอิ้นฟิล์มยืดหยุ่นห่ออาหารนะครับปิดไว้เลย ปิด
เอายายอะ
นี่ เอา
ดึงไปเจ้า
ดึงไปนี่
ผู้ซอยพิเศษกำลังฝึกงาน
ปิดซะก่อนโอ้ ออกแบบมาได้ดีเนาะ ปิดเพื่อกันความปลอดภัยให้พี่น้องนะครับเด้อ
โอ้ยมีหัวหน้าตัด
แมลงบอกแมลงวันบ่ได้ตอมครับนี่ปิดนะครับเด้อบ่ได้ไป บ่แม่นเอาไปไว้แบบให้ปล่อยไว้ธรรมดาสิมีพลาสติกนะครับ เอิ้นว่าฟิล์มห่อหุ้มอาหารนะครับ
ระบายอากาศ
ฟิล์มห่อหุ้มอาหารนี่ครับที่ห่อจังซี่ล่ะเฮ็ดแล้วอันนี้เป็นกะเพราหมูกรอบนะครับมื้อนี้เมนูของ สารวัตรป็อกมีกะเพราหมูกรอบ แล้วก็ กะเพราเครื่องในเอา กะเพราหมูกรอบหมดเท่านี้บ่เมนูมื้อนี้
ไข่ดาวจะเอาไปทอดที่โน่น
โอ้ไข่ดาวจะไปทอดที่โน่น
นี่ไข่ดาว
มีสองอย่างเด้กับเพราเครื่องในกับกะเพราหมูกรอบครับมื้อนี้นะครับ
ตัวนี้เราไม่ได้ซ้อนเจอบ่
วันที่ 28 พฤษภาคม
ซ้อนอยู่พูดโอเค
2568ครับมื้อนี้ เป็นวันพุธนะครับวันพุธ พี่น้องอยากกิน มาโรงเรียนกาญจนานะครับงามเชียงเทียง แล้วก็ขันจากทำของกองเด้อโทรได้นะครับเบอร์นี่ล่ะเบอร์อยู่ใต้คลิปด้วยครับ
เนื้อนี่มื้อวานนี่เฮ็ดหมูแดง
อยากได้อยากเฮ็ดข้าวกล่องอย่างนั้นเป็นการเป็นงาน
หมูแดงก็หมู
เออข้าว
ได้หมด
กรอบ
หมูแดงแซ่บเลยข้าวหมูแดง
ได้นะครับได้หมดนะครับนี่
มันเฮ็ดเพิ่นละเต้นเมนู
เอา
มันเฮ็ดกันเฮ็ดหมูแดงมาตลอดนะ
เออแม่นเป็นแน่
ขอบคุณหลายเด้อเจ้าของครัว ท่านสารวัตรป๊อก ขอบคุณหลายๆกำลัง ไปหาเก็บกระทะอยู่ครับอันโยนไป